สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด สาวยุติความสัมพันธ์หนุ่มที่เดทด้วย พอรู้เหตุผลชาวเน็ตเห็นด้วย ชี้พลาดแค่เสี้ยวนาที คลิปที่สาวรายหนึ่งแชร์บนโซเชียลเน็ตเวิร์กได้รับความสนใจจากสาธารณชนอย่างล้นหลาม ด้วยยอดรับชมกว่า 13.3 ล้านวิว เผยเหตุผลที่ไม่คบกับอีกฝ่ายหลังจากผ่านไป 1 เดือน เพราะการกระทำของผู้ชายคนนี้ โดยผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้แบ่งปันเรื่องราวการออกเดทของเธอ เธอบอกว่าวันนี้เธอไปเดทกับผู้ชายคนหนึ่ง และเมื่อสิ้นสุดการเดทผู้ชายคนนี้ก็ขับรถพาเธอกลับบ้าน อย่างไรก็ตามเมื่อเธอเพิ่งเดินไปถึงประตูบ้านและยังไม่ทันเปิดประตูเข้าไปข้างใน หญิงสาวก็ต้องประหลาดใจเมื่อได้ยินเสียงรถของชายหนุ่มขับออกไป หญิงสาวไม่สามารถซ่อนความรู้สึกผิดหวังกับคนที่เธอเพิ่งเดทด้วยได้ เขาไม่รอจนฉันเข้าไปในบ้านเลยเหรอ Red flag number 2 ฉันจะยุติความสัมพันธ์กับเขาทันที เธอกล่าวในคลิป แม้ว่าหญิงสาวจะไม่ได้ระบุว่า Red flag หรือสัญญาณเตือนแรกของผู้ชายคนนี้คืออะไร แต่ชาวเน็ตส่วนใหญ่ระบุว่าด้วยเหตุผลข้อที่ 2 นี้ การตัดสินใจยุติความสัมพันธ์ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ ชาวเน็ตส่วนใหญ่สนับสนุนการตัดสินใจของเธอที่จะไม่ก้าวไปข้างหน้ากับผู้ชายคนนี้ ชาวเน็ตระบุว่าการรอให้เพื่อนของคุณเข้าไปในบ้านอย่างปลอดภัย ก่อนจะขับรถออกไปเป็นการกระทำที่ควรทำไม่เพียงแต่แสดงถึงความเป็นห่วงเท่านั้น แต่ยังต้องแสดงมารยาทขั้นพื้นฐานด้วย และไม่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเธอจะไปไกลกว่านี้ หรือกลายเป็นแค่เพื่อนกันธรรมดาธรรมดาเขาก็ควรทำ คลิปดังกล่าวได้รับความสนใจจากชาวเน็ตเป็นอย่างมาก ปัจจุบันมียอดการเข้าชมมากกว่า 13.3 ล้านครั้ง และมียอดไลค์เกือบ 2.5 ล้านครั้ง และมีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายอาทิ เรื่องแบบนี้ใช้เวลาไม่มาก อาจจะแค่ไม่กี่วินาที ถ้าอีกฝ่ายทำเรื่องง่ายๆแบบนี้ไม่ได้ แล้วคุณคาดหวังอะไรจากเขาอีกล่ะ อีกความคิดเห็นบอกว่าโอ้พระเจ้า แม้แต่คนขับอูเบอร์ก็ยังจอดรถ และรอให้ฉันเข้าไปในบ้านก่อนจะขับออกไป อีกความคิดเห็นบอกว่าถ้าสามีพาฉันกลับบ้านไปบ้านเพื่อน หรือไปบ้านพ่อแม่ เขามักจะรอให้ฉันเข้าไปในบ้านก่อนจะขับรถออกไปเป็นต้น ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากsanook.com ขอบคุณครับ